ดีแต่ก่อนก็มาทุกปีนะที่มีนะที่จัดแต่ว่ามาในฐานะคนทั่วไปวันนี้มาในฐานะผู้ว่ากทมก็ ต้องบอกเป็นงานที่ดีว่ามีหนังสือให้เลือกเยอะในราคาไม่แพง โดยเฉพาะเกิดว่าจุดแข็งว่าหนังสือเด็กก็เยอะนะที่นี่หนังสือเด็กเยอะมากแล้วก็ราคาถูกลงเยอะก็ หนังสือเป็นสิ่งสำคัญครับต้องบอกว่าผมมีวันนี้ได้ก็อ่านหนังสือแหละเมื่อเราหาความรู้เรามีหนังสือติดมือไว้ตลอดมีอะไรก็อ่านก็บอกว่าหนังสือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะ บางทีอาจจะไม่ได้อ่านวันนี้หรอกเก็บไว้อีกสัก ปีหน้ามาอ่านก็ได้หรือว่าเล่มเดียวกันอ่านซ้ำๆในเวลาที่เปลี่ยนไปมันก็คนละความหมายเพราะว่าชีวิตเราเปลี่ยนไป เราก็มีประสบการณ์ที่มากขึ้นต้องขอบคุณผู้จัดนะที่มีงานดีๆแล้วก็เราก็ภาวนาตัวจะทำต่อฮะกรุงเทพเราเคยเป็นเมืองแห่งหนังสือของโลกนะก็ต้องทำต่อ โดยเราพยายามเน้นเรื่องเส้นเรื่องฝอยคือพยายามทำหนังสือที่ลงในชุมชนน่ะพวกบ้านหนังสือพวกอะไรให้เด็กในชุมชนสามารถเข้าถึงหนังสือได้นั้นการบริจาคหนังสือวันนี้จะมีผลที่ดีคือเราสามารถกระจายลงสู่ชุมชนให้เด็กมีหนังสือที่ดีอ่านได้ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะหอสมุดอยู่กลางเมืองแต่บ้านหนังสือที่อยู่ตามชุมชน 2,000 แห่งต้องทำให้ดีให้มีหนังสือที่ดีมีคุณภาพด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับผู้จัดแล้วก็อยากให้พวกเราบอกเพื่อนเพื่อนฝูงให้มากันเยอะๆครับมาสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้เข้มแข็งเป็นกำลังใจให้กับผู้ publisher 41 รายของไทยนะที่เขาก็ต้องการกำลังใจนะยิ่งช่วงหลังโควิดช่วงที่เรามีทางเลือกของสื่อมากมาย แต่หนังสือก็ยังจำเป็นนะแต่ว่าแล้วก็จะเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างชาติสร้างสังคมที่ดีต่อไปก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับการบริจาคหนังสือให้กับคนกทมด้วยครับขอบคุณนะครับ